พระพุทธชินราชรุ่น หกร้อยหกสิบหก ปีทวีโชค สนใจสอบถามรายละเอียดได้ที่ผมนะครับ
สวัสดีครับ พบกับรายการกิจขยี้ข่าวกับผมครับ กิจพลเดชวิสัย เข้ามาในช่อง YouTube แล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้ผมด้วยครับจะเป็นพระคุณอย่างสูงยิ่งเลยทีเดียวครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่พระราชวังจันทร์ นะครับ ช่วงเช้าอยู่ที่บ้านมุง เนินมะปราง พิษณุโลก ช่วงบ่ายนี้มาอยู่พระราชวังจันทร์ นะครับดินแดนศักดิ์สิทธิ์เป็นถิ่นกำเนิดพระนเรศวรมหาราช พระกาทศรสพระสุพรรณกัลยาครับ วันนี้จะมาคุยกันถึงเรื่อง การบ้านการเมือง กันหน่อย หลังจากที่ฟัง คนโน้นคนนี้วิพากษ์วิจารณ์ไม่ว่าจะเป็นคุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ คุณจตุพรพรหมพันธ์ แล้วก็นักวิชาการครูบาอาจารย์ทั้งหลายแหล่ แล้วก็ อาจารย์ สุขุมนวลสกุล รองศาสตราจารย์สุขุมแล้วก็คุณจตุรนต์ฉายแสง หลายต่อหลายคนก็มีมุมมองมีแนวคิดที่ดีจริงๆ การเมืองจริงๆมันไม่น่าจะเป็นเรื่องอะไรที่มันซับซ้อนซ่อนเงื่อน ส้นตีนส้นมืออะไรกันมากมายจริงๆมันก็แค่หาเสียงนะ พรรคก้าวไกลมีนโยบายอะไรก็หาเสียงไป พรรคเพื่อไทยมีนโยบายอะไรก็หาเสียงไป รวมไทยสร้างชาติประชาธิปัตย์พลังประชารัฐก็หาเสียงกันไป หลังจากนั้นผู้ได้เสียงข้างมากก็รวมตัวกันจัดตั้งรัฐบาล แต่มันมีสวมันไม่เอี่ยวด้วย และสวมันก็ทำตัวไม่น่านับถือ ช่วงเลือกพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาสวมันก็บอกว่า จริงๆไม่เกี่ยวกับใครทั้งสิ้นมันเกี่ยวกับพรรคที่รวมเสียงได้ข้างมากพลังประชารัฐก็รวมเสียงได้ข้างมากไง สองร้อยเกินสองร้อยห้าสิบเสียงไงสวก็ไม่ต้องคิดอะไรมากก็เลือก คนที่พลังประชารัฐเสนอมาเป็นนายกรัฐมนตรีก็คือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาไง ไม่ได้เกี่ยวอะไรเลย แต่พอครั้งนี้ พรรคก้าวไกลรวมมาได้สามร้อยกว่าเสียงมากกว่าครั้งก่อนแม่งเยอะแยะมากมายสวแม่งลืม ลืม ที่พูดมาสี่ปีแล้วกูลืมไปหมดแล้วกูแม่งเป็นอัลไซเมอร์กูแก่แล้วกูไม่รู้เรื่องอะไรหรอก ไม่ได้ กูไม่เอา เพราะว่าพรรค ก้าวไกลไม่จงรักภักดีจะแก้ไขมาตราร้อยสิบต่อ พ่อมึงเด็ก เอาจริง มันก็อ้างอย่างเงี้ยเขาแก้หรือยัง โอ้โหอ้างไอ้ฟักฝ่ายค้านพลัง พลังประชารัฐรวมไทยสร้างชาติภูมิใจไทยประชาธิปัตย์ชาติไทยพัฒนาโอ้โหไม่แก้หนึ่งหนึ่งสองไม่แก้หนึ่งหนึ่งสองแม่งพูดเป็นเสียงเดียวกันเลย โอ้โห เอาอย่างนั้นเลย มันเป็นการสกัดกั้น พรรคก้าวไกลซึ่งเป็นแกะดำ แม้แต่พรรคเพื่อไทยก็ตามตอนนี้ก็ไม่ได้มีความสุขนะ ก็ทำเป็นก้อมแก้มก้อมแก้มเล่นละครไปวันวันหนึ่งใจจริงพรรคเพื่อไทยมันจะไปชอบพรรคก้าวไกลได้ยังไงวะมันเป็นคู่แข่งตัวสำคัญเลย ชิบหายแล้วมันก็แย่งไปเป็นสสอันดับหนึ่งคนเลือกแม่งเยอะมากเลยคนที่ไปเลือกมันสิบสี่ล้านคนแม่งไปจากเพื่อไทยแม่งเป็น หลายล้านคนนั่นแหละไม่รู้เป็นสิบล้านหรือเปล่าก็ไม่รู้แหละ แล้วกูจะไปชอบมึงได้ไง กูก็กะประกบติดกับมึงไปก่อนเนี่ยมึงได้เป็นนายกกูก็ได้เป็นรัฐบาล กูก็โอเคละ ก็ยังดีกว่าไม่ได้เป็นรัฐบาลแต่พอตอนนี้มึงไม่ได้เรื่องแล้วกูก็เอ้ยไม่เอาแล้วกูก็จะมาเป็นรัฐบาลเองกูจะเป็นนายกรัฐมนตรีเองว่าอย่างนั้นไป ผมเคยบอกพรรคพวกเพื่อนฝูงอยู่ตลอดเวลานะครับในสมัยก่อนนะไม่ใช่ตอนนี้นะ ในสี่ห้าปีที่แล้ว ผมบอกว่าเฮ้ยมึงไปทะเลาะกันทำหอกอะไรวะ ไอ้นี่ก็เสื้อแดง ไอ้นี่ก็เสื้อเหลืองไอ้นี่รักทักษิณไอ้นี่รักลุงตู่ทะเลาะกันไปทะเลาะกันมาถึงขั้นแม่งเลิกคบกันไปก็มีเลยทั้งทั้งที่ลุงตู่กับทักษิณเขาไม่ได้รู้จักมึงเลย มึงไปแทงกันตายไปฆ่ากันตายมึงก็ติดคุกไปคนหนึ่งตายเขาไม่รู้จักมึงทักคนเลย ผมบอกว่าเฮ้ยมึงรู้ไหมว่า ลุงตู่กับทักษิณเขาอาจจะโทรศัพท์คุยกันเขาอาจจะไปนั่งแดกกาแฟ คุยกันนุ้งนิ้งนุ้งนิ้งก็ได้เราไม่มีสิทธิ์รู้เลยไง แต่ปรากฏว่าสิ่งที่ผมคิด เมื่อหลายปีที่แล้วแม่งจะเป็นจริงในช่วงนี้ ชูวิทย์ออกกมลสิทธิ์ออกมาบอกว่า ตั้งแต่ลุงป้อมไปอังกฤษแล้ว ที่ไปดูฟุตบอลนะก็ไปคุยกับทักษิณแล้ว พรรคเพื่อไทยแกนนำพรรคไทยไปคุยอยู่แล้วมันก็ไปคุยตามธรรมดาอยู่แล้วที่ฮ่องกง คุณอนุทินก็ไปด้วยคุณชูวิทย์บอกไปคุยกับทักษิณที่ฮ่องกง แล้วก็ที่เหนือกว่านั้นคือคุณธนาธร ไปคุยกับทักษิณด้วย ฮ่องกง เรื่องเจ้าทักษิณกลับบ้านเรื่องการเมือง นู่นไปถึงขั้นนั้นเลย อันนี้มันก็มาจริงมั่งไม่จริงมั่งจริงมั่งไม่จริงมั่ง เพราะจริงๆแล้วมันไม่จำเป็นต้องบินไปฮ่องกงหรอกครับ มันมีวิธีคุยกันเยอะแยะมากมายแล้วไม่จำเป็นต้องให้มีใครรู้ไม่ให้มีใครเห็นก็ได้ จำเป็น เอาจริง มันไม่จำเป็นหรอก อ่ะแต่โอเคในเมื่อ เขาก็แต่งละครกันขึ้นมา จริงบ้างเท็จบ้างก็ผสมผสานกันไปแต่ มันเหมือนกับการทำหนังการทำละครทำอะไรก็บอกว่าส่วนหนึ่ง มาจาก เรื่องจริงอ่าส่วนหนึ่งนั่นนะ ก็พูดไปอย่างนั้นถ้าแบบมันเป็นแบบนั้นจริงๆนะผมก็โอ้โห มันไม่ได้เรื่องละตอนนี้ไม่ได้เรื่องละ มันเป็นการแหกตาประชาชนเลยมันเป็นชนชั้นการปกครองชนชั้นปกครองชนชั้นนักการเมืองแม่งเล่นละครกันตบตาประชาชนผมว่ามันไม่น่าเป็นอย่างนั้น แล้วโดยเฉพาะคุณธนาธรไปคุยกับคุณทักษิณไม่รู้จะไปคุยเรื่องอะไรคุยทำหอกอะไร อ่ะมีพูดไปถึงขั้นว่า ไปต่อรองกัน ก้าวไกลจะถอยจะไม่เอาหนึ่งหนึ่งสองไม่มีทางหรอก ไม่มีทางทำไมต้องไปต่อรองกับทักษิณอ่ะ คุณทักษิณสามารถกำหนดได้เหรอกำหนดสามารถส่งสั่งสวได้เหรอ สามารถส่งสั่งลุงตู่ลุงป้อมได้เหรอวะ ไม่มีหรอก ก็พูดกันไปเรื่อยพูดกันไป เรื่อยเปื่อยเฉื่อยแฉะแต่สิ่งที่เป็นจริงก็คือว่า ตอนนี้เขาพยายามจะจัดตั้งรัฐบาลกันโดยเขาไม่สนใจใครหรอกครับเพราะว่าจริงๆแล้วเขาไม่มีพรรคเทพพรรคมารไม่มีพรรคประชาธิปไตยปัจจัยไม่มีไม่มีพรรค ประชาธิปไตยไม่มีพรรค อนุรักษ์นิยมอะไรหรอกมันเป็นพรรคการเมืองเหมือนกันหมดแหละครับความคิดความอ่านเหมือนกันหมดนะครับต้องการจะต่อรองเอาอำนาจมาให้กับตัวเองต่อรองให้ตัวเองได้รัฐมนตรีตำแหน่งที่สำคัญสำคัญเพื่อ เพื่ออะไร เพื่อที่จะได้ กระทรวงใหญ่ มันก็ได้คอร์รัปชันได้เยอะขึ้นเพราะงบประมาณมันเยอะ นะกระทรวงพลังงานกระทรวงคมนาคมอ่า นั่นแหละ ก็ต่อรองกันอย่างนี้แหละครับแล้วก็อ้างประชาชนอ้างประชาชนอ้างประชาชน โดยไม่สนใจหรอกครับส่วนพรรคก้าวไกลมันไปแกะดำแต่ผมจะบอกให้ว่าในอนาคต อันใกล้นี่ครับ จะมีพรรคก้าวไกลสองมีพรรคก้าวไกลสามพรรคก้าวไกลสี่เพราะว่าพรรคก้าวไกลนั้นเขาทำให้ดูแล้วว่าการที่จะทำงานการเมืองใช้นโยบายใช้ความรู้ความสามารถไม่ต้องซื้อเสียงแม้แต่บาทเดียว ก็สามารถเป็นนายกรัฐมนตรีได้ ไม่ไม่ได้เป็นนายกก็สามารถเป็นสสได้ แล้วก็มีอาจถึงเป็นนายกก็ได้ด้วยซ้ำไปเพราะฉะนั้นพรรคของคนรุ่นใหม่ มันก็จะมีความฮึกเหิมอาจจะมาตั้งเป็นพรรคเกี่ยวกับอนุรักษ์ธรรมชาติพรรคหนึ่ง มาตั้งมาพรรคเกี่ยวกับเรื่องแรงงานพรรคหนึ่ง มาตั้งพรรค เกี่ยวกับเรื่องสหกรณ์พรรคหนึ่งแต่ต้องเอาจริงๆจังๆนะไม่ใช่แม่งตั้งเล่นๆแต่มึงก็มีพฤติกรรมเหมือนไอ้พรรคการเมืองเก่าๆไม่ใช่นะมันต้องมีอุดมการณ์กันจริงๆข้าวนี่เรามันแน่ๆและบ้านหนึ่งก็จะพัฒนาพัฒนาพัฒนา ไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าถ้าไม่สนใจการคอร์รัปชันไม่สนใจ ทุนใหญ่ มันก็ไม่ต้องเกรงใจใคร มันก็สามารถคิดสมองคิดทำให้ ประชาชนสามารถทำธุรกิจทำงานทำการทำอะไร ก็มาต่อสู้กับทุนใหญ่ได้ ประเทศชาติแม่งก็เจริญ จะบอกนะ นะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรครับก็คลิปนี้จะมาบ่นแล้วก็มาฟังแล้วก็มาดูแม่งตั้งตั้งละครกัน นู่นนี่นั่นก็มั่วกันไปหมดเลยจนสับสนกันไปหมดเลยทักษิณจะกลับบ้านมีการต่อรองกันได้ด้วยเหรอวะ มีการต้องเป็นรัฐมนตรีนายกต้องมาเป็นกระทรวงนู้นกระทรวงนี้แล้วทักษิณจะได้กลับบ้านมันมันถึงขั้นนั้นเหรอวะ มันต้องต่อรองถึงแบบนั้นเลยหรือวะ มันไม่ใช่ง่ายนะครับ จะมาออกพรบนิรโทษกรรมก็เป็นไปไม่ได้ละ ก็คลิปหายเจ๊งกันไปก็ครั้งที่ผ่านมาเนี่ยนิรโทษกรรม มันก็ไม่มีอะไรหรอกครับมันก็แค่ดูแลให้มันดีเท่านั้นเอง การกลับเข้ามา ก็เข้ามาก็ไปอยู่ ไปอยู่ห้อง วี ไอ พี ในราชทัณฑ์ หลังจากนั้นก็หมอก็ตรวจว่าป่วยก็ท่านก็คงป่วยจริงอ่ะเพราะท่านแก่แล้ว ก็ส่งไปอยู่โรงพยาบาลก็ไปอยู่ห้อง วี ไอ พี ที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์ ก็อยู่ไปเรื่อยๆแล้วก็หาวิธีที่จะ ขอพระราชทานอภัยโทษ นะ ติดสิบปีติดคุก ติดคุกอยู่ในโรงพยาบาลสักสองสามปี หรือเป็นกรณีพิเศษก็ได้อาจจะติดสักปีเดียวหกเดือนปีเดียวก็ได้ นะมันมีช่องทาง แล้วท่านก็ได้ออกมาใช้ชีวิตอย่างปกติแล้วก็ควรจะเลิกเล่นการเมือง จะบอกให้แล้วเพื่อไทยก็ยกให้คนอื่นเขาทำก็กลายเป็นพรรคเล็กๆพรรคต่ำสิบไป ก็ใช้นโยบายใช้ อะไรไปก็สู้กับก้าวไกลกันไปไม่ต้องไปส่งเสริมโซ่เสียงหาเหวอะไรกันหรอก จะบอกให้ เพราะว่าครั้งที่ผ่านมาแต่ละคนนะแต่ละเขตนะซื้อเสียงกันสี่สิบล้านห้าสิบล้าน แปดสิบล้านนะ แล้วแม่งก็สอบตกและคะแนนแม่งน้อยกว่าพรรคก้าวไกลแม่งครึ่งต่อครึ่งก้าวไกลได้สี่หมื่นมันได้หมื่นกว่ากันทั้งนั้นเลยพวกที่ซื้อเสียงอะ ก็จะจะ ก็จะเล่าให้ฟังแบบนี้นะครับ นี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นครับในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้ผมก็มีหน้าที่นำเสนอนะครับ ก็ยังไงก็ฟังหูไว้หูแล้วกันก็อย่าไปเชื่อใครทั้งหมดไอ้ข่าวที่ออกมาแต่ละช่องแต่ละช่องเนี่ยบางทีแม่งก็มั่วบางทีมันก็มีธง อยู่ครับจะไปฟัง กันมากมายใช้สติ หน่อยต้องรู้ทันสื่อมวลชน กันหน่อยนะครับเราจะได้ไม่หลงเป็นเหยื่อเราจะไม่ตัดสินใจ คนที่เป็นนักการเมืองแบบผิดๆนะ โอเค ซื้อน้ำหอมผมหน่อยครับน้ำหอมสายมูเตลูครับยี่ห้อมนตาราคาห้าร้อยเก้าสิบ พระพุทธเจ้ารุ่นหกร้อยหกสิบหกปีทวีโชคก็ยังมี ให้บูชาอยู่ใกล้หมดแล้วนะ ก็ จองได้ คุยกับผมโดยตรงนะครับสามช่องทางทาง Facebook ดรกิจพลเดชวิสัย ทางไลน์แล้วก็ทางโทรศัพท์เบอร์ ไอ ดี ไลน์กับเบอร์โทรศัพท์เบอร์เดียวกันท่านที่สนับสนุนผมไปสู้คดีวันที่แปดสิงหาคมก็โอนเงินเข้าบัญชีไทยพาณิชย์ครับเลขบัญชีขึ้นหน้าจอเช่นกัน สำหรับท่านที่ดูใน Facebook ก็เข้าไปดูใน YouTube เข้าไปแล้วก็กดติดตามกดติดตามแล้วก็กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับขอบคุณมากๆขอบคุณเป็นอย่างสูงครับ ขอให้ท่านมีความสุขขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชน ชาวไทยทั้งประเทศครับสวัสดี
ชีวิตชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้น ผู้ชายชื่อกิจชีวิตกลับด้าน